น่านเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของธรรมชาติ และศิลปะวัฒนธรรมที่สวยงามค่ะ อีกทั้งนะคะยังเป็นแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำน่านอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังเป็นอีกหนึ่งจังหวัดค่ะ ที่เต็มไปด้วยนะคะกลิ่นอายของธรรมชาตินะคะ และนอกจากนี้ยังเป็นการผสมผสานค่ะ ระหว่างล้านนายุคเก่า ผสานเข้ากับเทคโนโลยีอันทันสมัยในปัจจุบันนะคะ จึงไม่น่าแปลกใจเลยค่ะ ที่จังหวัดน่านจะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ ที่ทุกคนต่างจะมาท่องเที่ยวค่ะ และวันนี้นะคะ แพรไม่ได้พาคุณผู้ชมทุกท่านมาชมเพียงแค่ความสวยงามนะคะ ของศิลปะวัฒนธรรมค่ะ วันนี้ค่ะยังมีอีกหนึ่งสิ่งนะคะ นั่นก็คือภูมิปัญญาไทยนั่นเองค่ะ ที่ทำให้ทุกคนที่มาเที่ยวที่น่านนะคะ หลงรักแต่จะเป็นอะไรนั้นตามแพรมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะแพรก็พาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกับอีกหนึ่งกลุ่มผู้ประกอบการโอท็อปจังหวัดน่านค่ะ กับกลุ่มของคุณณัฐยาขจรบริรักษ์นะคะ ซึ่งบอกก่อนเลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์โอท็อปในวันนี้นะคะ เป็นการผสมผสานระหว่างสมุนไพรนะคะ ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดน่าน ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าแสนอร่อยกับคุณผู้ชมค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของผลิตภัณฑ์แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณณัฐยา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพรอยากให้คุณณัฐยาค่ะ ช่วยเล่าที่มาที่ไปของผลิตภัณฑ์น้ำพริกมะแขว่นค่ะ
จ้าน้ำพริกมะแขว่นเป็นสมุนไพรขึ้นชื่อของจังหวัดน่านนะคะมะแขว่นตัวนี้คือเป็นสมุนไพรที่ขึ้นบนที่สูงอากาศชื้น จะเก็บเกี่ยวช่วงเดือนพฤศจิกาถึงเดือนกุมภาพันธ์1 ปีเก็บครั้งเดียวนะคะที่ขึ้นชื่อของจังหวัดน่าน
ค่ะ
เราจะรับผลิตภัณฑ์แบบดิบที่แก่แล้วนะคะ เอามาตากแห้งเอง
ค่ะ
การตากแดดก็คือประมาณสัก3 วันหรือ 5 วัน ถ้าเกินกว่านี้คือกลิ่นหอมจะไม่อยู่ เราก็เก็บแล้วก็เอามาอบ
ค่ะ
การเก็บก็คือเอาเก็บในที่แห้งไม่ให้ชื้น แล้วก็เราก็มาทำการปั่นให้ละเอียดเวลาการมาทำน้ำพริกนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อยากให้คุณพี่ณัฐยานะคะ ช่วยบอกในส่วนของส่วนประกอบคร่าวๆของน้ำพริกมะแขว่นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ส่วนประกอบคร่าวๆของน้ำพริกมะแขว่นก็มีตัว
ค่ะ
น้ำพริกป่นนะคะมีหมูบดนะคะ แล้วก็มีมะแขว่นที่ป่นเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีกระเทียมแล้วก็หอมแดงค่ะ แล้วก็มีพวกเกลือนี่ค่ะ เครื่องปรุง
ค่ะ แอบได้ยินว่าได้พัฒนาสูตรขึ้นมาใหม่ด้วยใช่ไหมคะโดยการใส่อันนี้คืออะไรคะ
ใช่ใช่ค่ะ คือสูตรใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือตัวเพิ่มตัวตะไคร้ลงไปแล้วก็ตัวข่านะคะ
ค่ะ
ที่เพิ่มลงไปในสูตรใหม่
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนประกอบของน้ำพริกมะแขว่นนะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้านี้ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
คุณพี่ณัฐยาค่ะ คือแพรยืนตรงเนี้ยแพรได้กลิ่นหอมของมะแขว่น แพรขออนุญาตชิมน้ำพริกได้ไหมคะ
ได้ค่ะชิมได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมเราจะมาพิสูจน์ความอร่อยกัน ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า ขอแบบนิดนึงนะคะ จริงๆ อยากจะตักช้อนใหญ่กว่านี้ <laughs> ขออนุญาตนะคะคุณผู้ชม มีความกรอบ ความนัว
ใช่
ความอร่อยและความหอมของมะแขว่นที่เวลาเคี้ยวไปแล้วรู้สึกว่าแบบเตะขึ้นจมูกเลยอะค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่าสำหรับแพรมากก็แพรชอบของกินนะคะ
เวลาทานกับข้าวสวยข้าวเหนียวร้อนๆนี่คือจะอร่อยมากเลยค่ะ
คุณผู้ชมห้ามพลาดค่ะ
คือความหอมนี่จะขึ้นเลย
ค่ะค่ะและนอกจากส่วนผสมที่เป็นสมุนไพรนะคะที่อยู่ในน้ำพริกมะแขว่นค่ะนอกจากจะได้ความอร่อยแล้วนะคะในส่วนของสรรพคุณช่วยในเรื่องอะไรบ้างคะ
ค่ะ สรรพคุณหลักๆของมะแขวนก็คือช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยความดันโลหิตช่วยการย่อยอาหารแล้วก็แก้ลำคออักเสบ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากจะได้รับความอร่อยนะคะของน้ำพริกมะแขว่นแล้วยังได้ประโยชน์จากสมุนไพรด้วยนะคะคุณพี่ณัฐยาค่ะนอกจากน้ำพริกมะแขว่นแล้วแพรยังแอบเห็นผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกด้วยค่ะมีอะไรบ้างคะ
จ้าก็ตัวที่ทำก็มีตัวน้ำพริกมะแขว่นน้ำมะแขว่นป่นนะคะแล้วก็น้ำพริกลาบแล้วมีน้ำพริกข่าแล้วก็เป็นมะแขว่นแห้งอบแห้งแล้วตัวใหม่ที่ทำก็คือเป็นซอสมะแขว่นค่ะ
ค่ะ เป็นซอสมะแขว่นนะคะคุณผู้ชมคะแพรแอบได้ยินมาแว่วๆค่ะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเร็วๆนี้นะคะคุณพี่ณัฐยาเนี่ยจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นการปรับสูตรให้อร่อยขึ้นกว่าเดิมกับน้ำพริกมะแขว่นสูตรใหม่นะคะอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ คุณณัฐยาค่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ค่ะสนใจอยากจะริมรสชาติความอร่อยของน้ำพริกมะแขว่นค่ะจะต้องติดต่อช่องทางไหนบ้างคะ
ก็มีเพจน้ำพริกมะแขว่น by ล้านชาแล้วก็มีกรมการค้าภายในแล้วก็ติดต่อเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะคือ 0809941929 ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าสนใจก็อย่าลืมติดต่อผ่านทางช่องทางที่คุณณัฐยาได้แนะนำนะคะซึ่งจะปรากฏอยู่หน้าจอณขณะนี้นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้แพรก็หิวมากแล้วค่ะขออนุญาตพาคุณพี่ณัฐยานะคะไปทานน้ำพริกมะแขว่นกับข้าวสวยร้อนก่อนนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ